จะชอบคนอื่นเพิ่มหรือบางคนอาจจะแบบเปลี่ยนไปชอบคนอื่นแล้วอะไรเงี้ยบุ๊กโอเคแค่ให้ทุกคนทำตามที่แบบว่าทุกคนมีความสุขมาเล่าความประทับใจของการไปวันเกิดบุ๊กวันนี้คือจะบอกว่าโคตรน่ารักดีใจมากๆที่ตัวเองได้ค้นพบบุ๊กแล้วก็ชอบบุ๊กมากๆบุ๊กแสนดีกับแฟนคลับแล้วก็แบบบุ๊กพูดทุกอย่างที่ฉันรู้สึกว่าศิลปินเขาอาจจะรู้สึกแบบนี้จริงๆอย่างเช่นบุ๊กโอเคนะถ้าทุกคนจะไปชอบคนอื่นจะชอบคนอื่นเพิ่มหรือบางคนอาจจะแบบเปลี่ยนไปชอบคนอื่นแล้วอะไรเงี้ยบุ๊กโอเคแค่ให้ทุกคนทำตามที่แบบว่าทุกคนมีความสุขแล้วก็ตอนแบบโปรเจกต์อะที่แบบว่าพี่ๆทำให้อะฉันร้องไห้เพราะว่าฉันแพ้อะไรแบบนี้มากๆแล้วบุ๊กก็ตลกมากคือยิ้มจนแบบว่าปวดแก้มแล้วก็แบบรู้สึกประทับใจแบบประทับใจมากๆที่เขาแบบชื่นชมแล้วก็แบบรู้สึกดีมากๆของการมีอยู่ของแฟนคลับครบรอบ2ปี8เดือนของ kasibook ก็คือเพิ่มความเท่มาให้นิดหนึ่งละกันเพราะว่าวันนี้ outfit บุ๊กก็คือฮีตั้งใจแต่งตัวให้ติดเท่ติดหล่อก็ต้องให้ฮีนิดหนึ่ง2ขวบ8เดือนแล้วอะคุณแม่มันก็เริ่มโตแล้วเอาจริงๆนะเว้ยแกแบบการค้นพบบุ๊กอะมันคือสิ่งที่แบบลองดูสักครั้งเพราะว่าแบบคนที่ชื่นชมการมีอยู่ของเรามันคือแบบนึกออกปะ